อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระดีๆ กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับผม สวัสดีครับพบกันอีกนะครับวันนี้ ก็จะมาทำพัดลมนะครับฮาตารินะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ คืออาการไม่หมุนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟดูนะครับ ลองเสียบปั๊บนะครับ โอ้ยสวิตช์แข็ง กดได้ไม่ลงครับสวิตช์แข็งมาก ก็เดี๋ยวแกะดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ถอดปลั๊กก่อนนะครับ อย่าลืมถอดปลั๊กนะครับเวลาแกะ เดี๋ยวไฟมันจะดูดเอานะครับ ร่วง ข้างหน้าก็จะมีน็อต นะครับจับ3ตัวนะครับบางรุ่นก็มี4ตัวบางรุ่นก็3ตัวนะ ถอดเสร็จเราลองหมุนเพลาดูนะครับ เพลามีความหนืดนะครับ ขนาดนี้มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับฝืดเกินนะครับ ก็ถอด ตัวกดสายนะครับข้างบน เสร็จแล้วก็จะเหลือด้านหลังอีกตัวหนึ่งครับน็อต ก่อนอื่นเราต้องดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับตัวนี้จะมีสายรัดนะครับ สายรัดหัวมอเตอร์หัว ต่อมอเตอร์ตัวนี้นะครับหัวต่อสาย ช็อตทำให้ไดเสียหายนะครับ ก่อนจะแกะเราก็ต้องเอานี่ครับ มีลายสีนะสีขาวก็มี เอาสีเหลืองดีกว่าสวยหน่อยตัวนี้รัดไว้รัดคอสายตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ หาวิธีแหย่เอานะครับ แหย่ได้แล้วครับ ก็รัด ดึงสายตัวนี้รัดคอสายตัวนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดเราแกะนะครับเวลาเราทำแรงตัวนี้มันจะหลุดออกมาจะทำให้สายมอเตอร์ตัวนี้ขาดนะครับ ยึดเฟืองสายนะครับ ตัวบังคับเฟืองสาย จำไม่ได้ก็ใส่ไว้ที่เดิมก็ได้ครับ กลัวจำไม่ได้ก็ใส่ไว้ที่เดิมแกะตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นนะครับ เอาดับแล้วก็งัดตัวนี้นะ งัดออกนะครับ เพื่อเวลาแกะนะครับมันจะได้ไม่ตึงไม่เกะกะ เฟืองสายจะได้ไม่รูดไม่เสียหายนะครับ เราจะทำการแกะมอเตอร์นะครับ แคปสตาร์ทก็ต้องแกะนะครับสายมันจะตึง น็อตเราก็ใส่ไว้ที่เดิมนี่ก็ได้นะ ทีนี้ก็ตอกสลักล็อกใบนะครับ ตอกเบาๆนะครับ ตอกแรงเดี๋ยวเพลาจะคดนะ ตะปูนี่ก็ได้ ออกแล้วครับสลักล็อกใบนะครับ ใช้ไขควงปากแฉกนะครับ แล้วก็ถอด ด้านหลังออกก่อนนะครับดึงด้านหลังออกก่อน ถ้าผ้าซับน้ำมันมันยังดีอยู่เราก็เอาน้ำมันเติมเข้าไปนะครับเติมเข้าไปในนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำยาล้างนะครับล้างเพลาให้มันขาวๆล้างคราบรอยไหม้ตัวนี้ต้องล้างออกให้หมดนะครับ ไม่งั้นก็จะ ไม่ค่อย เหมือนเพลาจะสึกด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวผมเอาโซนิกฉีดดีกว่า มีทินเนอร์เอาทินเนอร์ก็ได้นะทินเนอร์ล้างพอดีทินเนอร์ผมหมด เดี๋ยวผมจะใช้โซนิกฉีดเลยนะ ผมจะเอากระดาษทรายขัดนะ ขัดรอยที่เป็น เส้นๆออกนิดนึงอย่าไปขัดเยอะนะครับแค่ลบรอยออกหน่อยเดียวพอ ความสะอาดบูทนะครับ สังเกตนะครับจาระบีเต็มเลยนะครับ จาระบีนี่ใช้ไม่ได้นะครับในพัดลม น้ำมันเครื่องจาระบีพวกนี้ไม่ต้องใช้เลยนะครับ ใช้เป็นพวกน้ำมันจักรนะครับน้ำมันใสๆทนความร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะ ตัวนี้ดูนะครับ ตัวตรงนี้จะมีเทอร์โมฟิวส์นะครับเทอร์โมฟิวส์อยู่ใต้ ขั้วต่อหัวต่อตรงนี้นะครับ มองเห็นไหมเอ่ย นี่ครับตัวนี้จะมีเทอร์โมฟิวส์นะครับ จะอยู่ข้างใต้เลยนะครับจะติดตัวนี้จะทับอยู่ด้านในสุดนะครับ เหลืองๆเล็กๆนี่นะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับติดกับขดลวดข้างในนะครับ สีเหลืองๆเนี่ยครับเขาเรียกเทอร์โมฟิวส์นะครับ ตัวนี้จะต่ออยู่กับไฟเมนเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้ามอเตอร์นะครับ ถ้าตัวนี้ขาดปุ๊บก็คือไฟจะไม่เข้ามาในตัวมอเตอร์นะครับ ถ้าเทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็มิเตอร์วัดนะครับ ตั้ง R คูณ1นะฮะแล้วเสียงปิ๊บๆก็ได้นะครับ เทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดก็ไม่เป็นไรก็จับไว้ที่เดิมนะครับ น้ำมันจักรเติมเข้าไปใน ผ้าซับน้ำมันนะครับ ก็หยอดเข้าไปที่ผ้าซับน้ำมันนะครับ เนี่ยเป็นร่อง แหวนนะครับ หยอดที่ร่องแหวน มันก็จะเข้าไปผ้าซับน้ำมันอยู่ด้านใน นะครับ อย่าให้หนืดนะเวลาประกอบถ้าหนืดมันมอเตอร์จะไม่หมุน เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะ หมุนแล้วนะครับ